สวัสดีครับ เฮียอ้วนอาหารป่า คนเดิม วันนี้เราจะไปตามล่าหาวัตถุดิบ หมึกกระตอยที่ชลบุรี จะมาทำเมนูให้ลูกค้า ในวันอังคารที่จะถึงนี้ ไปเราไปกันเลยดีกว่า อ่าเราจะเดินทางไปชลบุรีกันครับเราจะไป ที่อ่างศิลา ไปตามหา หมึกกระตอยไข่ อ่าวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบางแสนแล้วแวะหน่อยชมบางแสน เยอะ มาถึงชลบุรีก็ต้องแวะบางแสนก่อน นี่ ไหนๆมาหาวัตถุดิบแล้วก็เที่ยวด้วยเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้จะถึงแหลมแท่นแล้วนะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ตกน้ำสิไม่ตกดิน อ่าครับผมเรามาถึงกันแล้วนะนี่ตามหาวัตถุดิบตลาด อ่างศิลา อ่าเรามาตามหาหมึกกัน ไป
ถูกไหมจ๊ะ
มาหากระตอยต้ม
เนี่ยค่ะมาแล้วสวยแล้ว
เอาไปทำเมนู
กินได้ค่ะ
นี่โลไหนฮะ
ออกมาเยอะไม่ได้ มีให้ค่ะ
สวัสดีครับรับอะไรเพิ่มเลยดูก่อนครับพี่ ปลาหมึกพันหนึ่งลดราคาได้
มีกระตอยต้มมีนะ
มีครับมีขาย
ไหน ของนี่เหรอ มีใหม่กว่านี้ไหม
มีในตู้เย็นไหมพี่
เหลือโลเท่าไหร่ฮะ ทำหาได้แล้วหมึกกระตอยต้มอ่า เราจะเอาไปทำเมนูกันที่ร้าน ไป ได้หมึกกะตอยต้มมาสอง แต่ได้เกลือเพียบ ที่ร้านเราอ่ะ ใช้เกลือที่ทำอาหารเราใช้ดอกเกลือ เพราะฉะนั้นมันจะแบบไม่เค็มมาก ธรรมชาติ อ่ะไปเดินทางไปกันดีกว่า